สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาติดตั้งอุปกรณ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาฝ้าผิวน้ำนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่มีชื่อว่าสกิมเมอร์นะครับ สกิมเมอร์จะช่วยแก้ปัญหาฝ้าที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าน้ำนะครับ พวกไขมัน พวกเศษอาหารที่เป็นเม็ดเล็กๆ หรือพวก ใบไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ ที่มันจะลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วก็พวกฟองอากาศ ที่มันเกาะอยู่ตามขอบกระจกนะครับ คราบเหล่านี้เนี่ย มันจะลอยกันเป็นแพซึ่งดูไม่น่ามองเท่าไหร่นะครับ มันจะดูเหมือนเป็นคราบไขมันนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งเจ้าสกิมเมอร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะช่วยดูด สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ลงเข้าไปใน ตัวสกิมเมอร์แล้วก็ดูดเข้าไปในถังกรองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยว่า มันใช้ยังไงแล้วก็ใช้ดีหรือไม่นะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับ
การให้อาหารปลาจะมีผลต่อการเกิดฝ้าผิวน้ำโดยตรงเลยนะครับ อาหารปลาจะมีส่วนผสมที่ประกอบไปด้วยโปรตีน ไขมัน ไฟเบอร์ และวิตามินต่างๆนะครับ ก็ แล้วแต่แต่ละยี่ห้อก็จะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่ละ ผู้ผลิตจะใส่ลงไปนะครับ เมื่อปลากินอาหารแล้วก็ขี้ออกมาโปรตีนก็จะถูกแปลงเป็นแอมโมเนียนะครับ เป็นไนโตรเจน เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้น้ำนะครับ แต่ต้นไม้ก็จะรับไปแค่บางส่วนเท่านั้น ส่วนที่เกินมาก็จะไปเป็นปัญหาให้น้ำเน่าเสียนะครับ เศษขี้ปลาที่ย่อยสลายไปไม่หมดก็จะลอยขึ้นบนผิวน้ำสำหรับผมก็จะเลือกอาหารปลาที่มีโปรตีนน้อยๆไม่เกิน 30% นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการเร่งให้ปลาโตเร็ว แต่จะเน้นที่คุณภาพน้ำต้องมาก่อนนะครับ เพราะว่าโปรตีนสูงคุณภาพน้ำก็จะเสียเร็ว แล้วตู้ผมก็เลี้ยงปลาเยอะด้วย และเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้ง ถ้าเราอาหารโปรตีนสูงนะครับ น้ำอาจจะเน่าก่อนถึงวันที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับ แทนที่จะเร่งโตก็อาจจะเป็นการเร่งตายก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปเร่งโตครับ เลือกอาหารที่มีโปรตีนไขมันน้อยๆดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออาหารปลาเนี่ยมันจะมีอีกอย่างที่ต้องคำนึงถึงด้วยก็คือจะมีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ซึ่งฟอสฟอรัสก็จะเป็นธาตุอาหารหลักให้กับต้นไม้น้ำด้วยนะครับ การใส่ปุ๋ยให้ไม้น้ำก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการใส่ฟอสฟอรัสที่มากเกินไปก็จะทำให้เกิดปัญหาตะไคร่ตามมาด้วยนะครับ อาหารเม็ดที่มีไขมันสูงฝ้าก็จะมาเร็วนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราให้อาหารปลาบางตัวฝ้าจะมาเร็วมากเลยครับ บางยี่ห้อนะครับ บางทีเพิ่งเปลี่ยนน้ำได้แค่ 3 วันเองฝ้าก็มาแล้ว ไขมันลอยผิวน้ำแล้ว เวลา เลือกอาหารปลาเขาจะมีส่วนประกอบบอกไว้อยู่นะครับ ว่ามีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ไขมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่การดูเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ บางทีเราเลือกแบบที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยแล้ว แต่ว่าปลาเราไม่ชอบกินนะครับ มันอาจจะอมคาย อมคายทำเหมือนจะอ้วก เราก็ไม่ควรซื้ออาหารนั้นมาให้เขากินอีกนะครับ ที่ปลาไม่ชอบบางทีอาหารนั้นมันอาจจะไม่อร่อย รสชาติแปลกๆ เหม็นหืนหรืออาหารเน่าเสียนะครับ มีความชื้น มีเชื้อรา หมดอายุ ปลาก็เลยไม่กินไม่ชอบนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเรายังฝืนให้อาหารปลาที่ปลาไม่ชอบให้เขากินอีก ก็ อาจจะเจอปัญหาอื่นตามมาก็ได้ เช่น ปลาติดเชื้อจากอาหารปลานะครับ น้ำเน่าเสียง่ายจากอาหารที่ยี่ห้อนั้นนะครับ เป็นต้นนะครับ เราต้องคอยสังเกตเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ ต้องสังเกตเอาเองไม่ใช่ใครบอกว่าอาหารนี้ดี อาหารนั้นดี ปลาชอบกินดีโตเร็วก็ไปหาซื้อมาใช้ตามเขานะครับ ไม่ได้นะครับ ตู้ปลาของแต่ละตู้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ปลาก็เลี้ยงต่างกัน บางตู้จะเหมาะกับอาหารยี่ห้อนี้ บางตู้ก็จะเหมาะกับอีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นได้นะครับ อย่างตู้ผมก็ลองให้อาหารมาหลายตัวละ หลายยี่ห้อเจอปัญหาหลายอย่างมาจบที่อาหารเม็ดตัวนี้นะครับ และให้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ สลับกับ หนอนแดงแช่แข็งไม่ได้ให้แบบยี่ห้ออื่นเลยครับ เพราะว่า เจอปัญหามาเยอะละ เช่น น้ำเสียเร็ว น้ำหนืด เกิดฟองเร็ว เกิดไขมัน เกิดฝ้าเยอะ ปลาไม่ชอบกิน มีกลิ่นหืนๆ ดมดูนี่ รู้สึกเลยว่ามัน เหมือนกลิ่นเชื้อรานะครับ แต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วพบว่าปลาชอบกิน และกินได้ทุกตัวด้วยนะครับ ปลาทั้งตู้นี่กินอาหารเม็ดตัวนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเม็ดใหญ่เป็นเม็ดเวเฟอร์นะครับ แต่ว่า ปลาหมูเขาจะคอยขบ คอยตัดแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆ ให้ปลาเล็กๆได้กินด้วยนะครับ การเลือกอาหารปลาที่มีไขมันน้อยก็จะช่วยลดไขมันที่จะลอยตัวเป็นฝ้าผิวน้ำได้ด้วยได้นั่นเองนะครับผม ไขมันนั้นเป็นสิ่งที่ย่อยสลายยากมากเลยนะครับ จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียมันไม่ชอบกินไขมันหรืออย่างไรก็ไม่รู้นะครับ ขนาดปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ ลองคิดดูนะครับ ปุ๋ยหมักจากปลาทะเลที่เกษตรกรเขานำมาหมักปลานะครับ หมักในถังแล้วใส่จุลินทรีย์ลงไปช่วยทำการย่อยสลายนะครับ ใส่แบคทีเรียเข้าไปย่อยสลายซากปลาสกัดเอาธาตุอาหารจากปลาที่เป็นพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมออกมานะครับ แล้วก็ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมต่างๆมีหมดเลยนะครับในปลานะครับ แคลเซียมก็ได้จากกระดูกปลาหมักกันเป็นปีๆเลยนะครับ ก่อนจะนำมาใช้ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ให้ผักนะครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าหมักเป็นปีไขมันจากปลาไม่ถูกย่อยสลายเลยนะครับ ส่วนอื่นๆของปลาย่อยสลายหมด กระดูกปลา ก็ถูกย่อยตั้งแต่ 3 เดือนแรกเลยนะครับ แต่ไขมันยังลอยบนผิวน้ำหน้าตาเฉยเลย ถ้าเราเอาไขมันนี้ไปใส่ต้นไม้รดผักผักตายเลยนะครับ ต้องตักแยกออกมาอย่างก็โชคยังดีที่ ไขมันมันแยกตัวออกจากน้ำนะครับ ก็เลยแยกง่ายหน่อย ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมจุลินทรีย์มันไม่กินไขมันหรือยังไงครับ แปลกไหมครับ ขนาดจุลินทรีย์ยังไม่ชอบกินไขมัน แต่ทำไมคนเราชอบกินจังเลยนะครับ ไขมันเนี่ย ไขมันไปอยู่ตรงไหนก็จะเป็นปัญหาที่นั่นเลยนะครับ ไปอยู่ในเส้นเลือด เราก็เป็นโรคเส้นเลือดอุดตันนะครับ เส้นเลือดแตกก็ได้นะครับ เป็นสาเหตุของโรคมากมายในคนเลยนะครับ มาอยู่ในตู้ปลาก็เกิดฝ้าผิวน้ำอีกบังแสงทำให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงไม่ได้อีก ไปอยู่ในท่อระบายน้ำก็ทำให้ท่อตันนะครับ ดังนั้น ทุกบ้านต้องติดตั้งถังดักไขมันก่อนปล่อยน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำด้วยนะครับ เพื่อนๆใครยังไม่มีถังดักไขมันก็ไปหาซื้อมาติดตั้งนะครับ ฟองอากาศที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าน้ำนั้นมาจากไหนนะครับ ก็มาจากปั๊มลมออกซิเจน มาจากการคายออกซิเจนของต้นไม้น้ำ มาจากการกระเพื่อมของผิวน้ำนะครับ จากตัว outflow ของท่อกรองก็อาจจะทำให้เกิดฟองได้นะครับ ถ้าเกิด ไหลออกมาแรงๆก็ทำให้เกิดฟองขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันทำให้น้ำกระเพื่อมนะครับ การให้อาหารปลาที่มากเกินไปยังทำให้น้ำมีความข้นมีความหนืดด้วยนะครับ น้ำที่มีความหนืดสูงนะครับ เมื่อมีฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับ ฟองจะไม่เกิดการแตกตัวนะครับ มันจะลอยบนผิวน้ำเกาะกลุ่มกันอยู่ ตามขอบกระจกนะครับ จุลินทรีย์ในตู้ปลานั้นมีจำนวนจำกัดนะครับ เนื่องด้วยขนาดของตู้ปลาที่มันเล็กนะครับ ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ อย่างเช่นขี้ปลานะครับ การให้อาหารปลาที่พอเหมาะจุลินทรีย์จะย่อยสลายขี้ปลาได้หมดเร็วภายใน 1 วันนะครับ แต่ถ้าให้อาหารปลาบ่อยเกินไปนะครับ ให้เยอะเกินไปให้บ่อยเกินไปก็จะยิ่งเพิ่มระยะเวลาในการย่อยสลายมากขึ้นนะครับ บางทีมันย่อยสลายไม่ทัน มันก็จะตกค้างไปเรื่อยๆสะสมเป็นวันต่อวันไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เกิดน้ำหนืดข้นนั่นเองนะครับ เราสามารถให้อาหารปลาแค่วันละ1ครั้งก็พอนะครับในตอนเช้านะ โดยให้แบบกินอิ่มไปเลย ให้ปลาให้กินอิ่มไปเลยท้องป่องไปเลยนะครับ แค่ครั้งเดียวตอนเช้าเท่านั้น หลังจากนั้นปลาจะขี้ออกมานะครับ กินเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขี้นะครับ ไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ปล่อยให้จุลินทรีย์ทำหน้าที่ในการย่อยสลายขี้ปลานั้น ซึ่งมันก็ย่อยสลายทั้งวันนะครับ ปลาเขาจะหาอย่างอื่นกินเองได้เป็นอาหารเสริมได้ เช่นพวกตะไคร่พวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าไมโครฟูนานะครับ เราไม่ต้องห่วงว่าเขาจะอดตายนะครับ ให้แค่วันละครั้งพอนะครับผมให้เยอะเกินไปเนี่ย แทนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อิ่มหรือเขาจะอดตายหรือเปล่าอะไรนี่ครับ ตรงกันข้ามนะครับ ให้อาหารปลาเยอะปลาตายเร็วกว่าการให้อาหารน้อยนะครับผม ฝุ่นในตู้ปลานั้นมาจากไหนนะครับ ในบ้านเรายังมีฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาดดูดฝุ่นอย่างดี มันก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเกาะตัวเราเข้ามาในบ้านนะครับ ถ้าอยากให้บ้านปลอดฝุ่นต้องสร้างห้องพิเศษปลอดฝุ่นนะครับ แล้วก็ ก่อนเข้าห้องก็ต้องอาบน้ำล้างตัวเปลี่ยนชุด เป็นชุดปลอดฝุ่นก่อนเข้าบ้านนะครับ เหมือนโรงงานที่ผลิตฮาร์ดดิสก์จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็คงไม่มีใครต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ แปลว่าเราเลี่ยงเรื่องฝุ่นไม่ได้เลย ยังไงก็ต้องเจอมันลอยบนผิวน้ำแน่นอนนะครับ ฝุ่นในอากาศก็มีฝุ่นในน้ำก็มีด้วยนะครับ ฝุ่นในน้ำก็จะเกิดจากเศษอาหาร เศษขี้ปลา เศษใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยนะครับ มันจะลอยขึ้นไปอยู่ที่ผิวน้ำนั่นเองนะครับ เวลาปลามันว่ายไป เจอฝุ่นนะครับ หางมันก็สะบัดฝุ่นนั้นก็จะลอยขึ้นข้างบน หรือฝุ่นพวกนี้มันมีความลอยอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นสลายตัวเป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะลอยขึ้นไปบนผิวน้ำนะครับ แล้วก็จะไปเกิดเป็นฝ้า แล้วก็ไปเป็นอาหารให้กับ จุลินทรีย์บางชนิดนะครับที่กินอาหาร บนผิวน้ำนะครับ แล้วก็จะเกิด จุลินทรีย์ก่อตัวขึ้นเป็นกลายเป็นฝ้าผิวน้ำที่เรียกว่าไบโอฟิล์มอีกทีนะครับ ต้นไม้น้ำก็เหมือนต้นไม้บกนั่นเองนะครับ พอต้นมันเติบโตนะครับ ก็จะมีใบที่แก่ ใบหลุดร่วงเช่นกันนะครับ มันก็จะเปื่อยยุ่ยหลุดลอยไปบนผิวน้ำเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่แล้วก็ตักออกได้ง่ายนะครับ ส่วนชิ้นเล็กๆก็จะลอยไปรวมกับพวกคราบไขมันต่างๆ เศษฝุ่น เศษฟองอากาศนะครับ มันก็ตักออกยากหน่อย ต้องใช้ขันหรือกระบวยตักออก ซึ่งเราคงไม่ได้ขยันตักออกบ่อยๆทุกวันแบบนั้นนะครับ มันก็จะเป็นการยากหน่อยในการจะแยก เศษฝุ่นเศษต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นเราก็เลือกที่จะใช้สกิมเมอร์แบบนี้ดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าตู้ปลาของเราจะไม่ได้ให้อาหารปลาเลย ห้องเราก็จัดการฝุ่นในห้องอย่างดีปลอดฝุ่น 100% แต่เราก็ยังหนีไม่พ้นที่จะมี ฝ้าผิวน้ำเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ซึ่งเป็นฝ้าที่เกิดจากชีวภาพนะครับ เรียกว่าไบโอฟิล์มนะครับ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ก่อตัวเกาะกลุ่มกันเป็นแพลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ เราสามารถมองเห็นได้เพราะมันสะท้อนแสงให้เห็นชัดเจนนะครับ ไบโอแปลว่าชีวภาพนะครับ ฟิล์มแปลว่าฝ้า ฝ้าที่เกิดจากชีวภาพ หรือจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ จุละ เป็นภาษาบาลีนะครับ แปลว่าเล็กนะครับ อินทรีย์แปลว่าสิ่งมีชีวิต รวมกันเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะครับ คือเล็กมากจนตามองไม่เห็นนะครับ จุลินทรีย์บางชนิดมันก็ก่อตัวจับกลุ่มรวมกันเป็นแพลอยอยู่ผิวน้ำนะครับ สะท้อนแสงจนมองเห็นเป็นฝ้านะครับ แล้วบดบังแสงแดดส่งผลให้ต้นไม้น้ำไม่ได้รับแสงนะครับ สังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่ครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ ก็จะไม่ดีนะครับ แล้วบางทีนะครับ การใช้แบคทีเรียที่มีขายบางยี่ห้อตามท้องตลาดนะครับ บางทีอาจจะส่งผลทำให้เกิดฝ้าผิวน้ำที่เป็นไบโอฟิล์มได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ต้องสังเกตกันเองนะครับ ว่าเป็นยี่ห้อไหนผม ไม่บอกหรอกครับ ปล่อยให้งง แบคทีเรียบางยี่ห้อยังช่วยเร่งสร้าง green wall ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นชนิดเลยนะครับ แต่ละชนิดก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไป เช่น จุลินทรีย์กำจัดตะไคร่ก็มี จุลินทรีย์ที่ช่วยเกิดตะไคร่ก็มีนะครับ จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลาย จุลินทรีย์กินแอมโมเนีย จุลินทรีย์กินไนไตรท์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์แบบที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจ หรือจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการหายใจก็มีนะครับ จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายสารอินทรีย์แล้วปล่อยก๊าซชีวภาพออกมาให้เรามีน้ำมันมีก๊าซหุงต้มนั้นก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแบคยี่ห้อไหน จะจับเอาจุลินทรีย์ตัวไหนมาบรรจุใส่ขวดขายให้เรานะครับ ไปลองหาซื้อมาใช้แล้วลองสังเกตกันเอาเองนะครับเพื่อนๆ เราอาจจะเจอแบคทีเรียยี่ห้อดีที่สุด เหมาะกับตู้เราที่สุดเข้าสักวันนะครับผม วิธีแก้ฝ้าผิวน้ำนะครับ การเปลี่ยนน้ำก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ปัจจัยในการเกิดฝ้าที่เล่ามาเช่น โปรตีนไขมัน ฟองอากาศ ฝุ่น เศษใบไม้ เศษฝุ่น ไบโอฟิล์มนะครับ ถ้าเรายังมีพฤติกรรมการดูแลตู้ปลาแบบเดิมๆนะครับ ปัจจัยที่ว่ามานี่ก็จะกลับมาภายใน 3 วันครับ กว่าจะครบรอบเปลี่ยนน้ำในรอบสัปดาห์ถัดไปก็ต้องทนอยู่กับฝ้าผิวน้ำไปอีก 3-4 วันเลยนะครับ กว่าจะได้เปลี่ยนน้ำ การยก outflow ขึ้นสูงเหนือผิวน้ำก็เพื่อให้เกิดน้ำกระเพื่อม ให้ผิวน้ำเกิดการไหลวนแรงๆนะครับ ก็ช่วยแก้ฝ้าได้เช่นกันนะครับ แต่ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แค่พอใช้ได้นะครับ แต่เราจะเจอปัญหาอื่นแทนคือฟองอากาศที่เกิดจากน้ำกระเพื่อมนะครับ ถ้าน้ำมันหนืดฟองจะไม่แตกตัวและจับตัวกันเป็นกลุ่มเกาะขอบกระจกแทนนะครับ การใส่ปั๊มลมออกซิเจนก็ช่วยให้ผิวน้ำกระเพื่อมเกิดการไหลวนของผิวน้ำได้เช่นกันนะครับ แต่ก็จะเจอปัญหาเหมือนกับการยก outflow ขึ้นสูงนะครับ และตู้ผมก็ไม่ใช้ปั๊มลมออกซิเจนด้วยนะครับ เพราะว่าปั๊มลมออกซิเจนนั้นมันดูดความร้อนเข้าตู้นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ แล้วก็อีกเรื่องคือเสียงมันดังนะครับ หนวกหู เสียงดังหนวกหูผมก็เลยโยนทิ้งไปนานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มลมออกซิเจนเลยครับ ผมคิดว่าไม่ว่าจะแก้ด้วยวิธีไหนก็ไม่ดีเท่ากับการติดสกิมเมอร์แล้วนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งเลยดีกว่าครับผม หลังจากที่เราสั่งซื้อสกิมเมอร์มาแล้วแกะกล่องออกมาจะพบว่ามีส่วนประกอบทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ วัสดุจะเป็นแก้วนะครับ อาจจะเปราะบางหรือแตกง่ายนะครับ ถ้าทำตกก็ไม่ต้องมาคาดหวังแล้วนะครับ ว่าจะใช้กาวช้างติดคืนได้นะครับ การประกอบก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นส่วนที่เป็นดูดฝ้าผิวน้ำนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นส่วนที่จะเอาไว้ปรับเพิ่มลดความแรงในการดูดผิวน้ำนะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็น จุกดูดกระจกไว้ติดกระจกตู้เลยนะครับ จะมีมาให้2อันนะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นท่อ ท่อจะมีขนาด 16 มิลลิเมตรนะครับ ใช้กับสายยางขนาด 5/8 นิ้วได้นะครับ ก็คือใช้แทนท่อ inflow ของถังกรองสั้นๆ HW 604 ได้เลยนะครับ การประกอบก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าประกอบยังไงนะครับ การติดตั้งเราจะติดตั้งแทน inflow ตัวเดิมได้เลยนะครับ เราก็ปิดไฟกรองก่อน แล้วก็ถอด inflow เติมเดิมออกนะครับ แล้วก็ถอด inflow เดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่สกิมเมอร์เข้าไปแทนแค่นี้เองครับ หลังจากที่เราติดตั้งสกิมเมอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูผลการทำงานของมันกันนะครับ ว่ามันจะทำงานดีหรือแค่ไหนนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่าตัวสกิมเมอร์ที่ทำหน้าที่ดูดผิวน้ำนะครับ มันจะขยับขึ้นลงตามระดับน้ำตลอดเวลาเลยนะครับ มันถูกออกแบบให้ทำงานเหมือนทุ่นลอยน้ำที่ขยับขึ้นลงตามการกระเพื่อมของน้ำเลยนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้การดูดผิวน้ำนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มีการสะดุดไม่ขาดตอน ผิวน้ำก็จะถูกดูดลงถังกรองเรื่อยๆตลอดเวลา ถึงแม้ว่าน้ำจะกระเพื่อมขึ้นลงแรงแค่ไหนหรือน้ำจะระเหยลดลง มันก็ลดระดับลงตามผิวน้ำด้วย ทำให้เรามีเวลาเติมน้ำได้ทันนะครับ ถ้าสกิมเมอร์ไม่ขยับขึ้นลงเลยอยู่กับที่ตลอดเวลาจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีปัญหาการดูดน้ำเพราะว่า น้ำในตู้ของเราจะระเหยเป็นไอน้ำหายไปทุกวันเลยครับ อย่างตู้ปลา 36 นิ้วน้ำ 200 ลิตรตู้นี้ของผมนะครับ น้ำจะระเหยหายไปวันละ 1 ลิตรเลยนะครับ ยิ่งตู้ที่มีการติดตั้งพัดลมด้วยแล้ว น้ำก็จะยิ่งระเหยเร็วขึ้นกว่าเดิมเป็น 2 เท่าเลยละครับ เราต้องคอยเติมน้ำให้เต็มให้อยู่ในระดับเดิมทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าสกิมเมอร์แบบ fix อยู่กับที่ก็มีนะครับ แต่ว่า มันจะเป็นสกิมเมอร์ที่ใช้กับระบบน้ำแบบ overflow นะครับ เช่น ตู้ปลาที่ใช้ระบบกรองล่าง หรือพวกระบบกรองของบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ ปลาทองเป็นต้นนะครับ ฟาร์มเลี้ยงปลาส่วนใหญ่ก็จะใช้สกิมเมอร์แบบ fix เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตู้ไม้น้ำหรือตู้ปลาที่ใช้ระบบถังกรองนอกแบบ canister filter แบบนี้นะครับ จะใช้สกิมเมอร์แบบ fix ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แบบขยับขึ้นลงตามระดับน้ำแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนติดตั้งเราก็จะเห็นฝ้าผิวน้ำเกิดขึ้นเยอะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ จะทิ้งไว้สักคืนนึงแล้วมาดูตอนเช้าอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเราก็มาดูว่า สกิมเมอร์มันจะทำงานดีไหมครับ อ๋อ เมื่อคืนนี้ก็จะมีเศษใบไม้ ลอยมาเกาะอยู่นะครับ แต่น้ำก็ใสกิ้งไม่มีฝ้าไม่มีไขมันแล้ว ถ้าเราเอามือกด ตอนนี้น้ำก็ใสแจ๋วเลยนะครับ ไม่มีฟองเกาะ อีกแล้วนะครับ ไม่มีฝ้าเกิดขึ้นนะครับ ผิวหน้าน้ำ ใสมากครับ ตอนนี้ผิวหน้าน้ำก็ใสแจ๋วเลยครับ ไม่มีอะไรมาเกาะ ถือว่าโอเคเลยครับ
เดี๋ยวผมจะลองทดสอบด้วยการใส่แบคทีเรียผงลงไปนะครับ แล้วมาดูว่า มันจะดูดแบคทีเรียผงที่ลอยอยู่บนผิวหน้าน้ำนี้ได้ดีหรือไม่นะครับ ผมจะลองใส่ไป1ช้อนนะครับ จะเห็นว่ามันดูดได้ดีมากเลยนะครับ เรียกได้ว่ามันดูดทุกอย่างที่อยู่บนผิวน้ำได้เลยนะครับเนี่ย เราสามารถปรับระดับแรงดูดบนผิวน้ำได้นะครับ ซึ่งท่อดูดน้ำมันจะดูดจาก2ทางนะครับ ถ้าเราปิด ทางดูดทางในน้ำไว้ แรงดูดจากผิวน้ำก็จะแรงขึ้นนะครับ